สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ซูรู้สึกว่าซูตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถ อ่า ซูกำลังสิออกไปอ่า หาเห็ดค่ะ เป็นครั้งแรกที่กำลังจะไปหาเห็ดตื่นเต้นมากเลย อ่า พอดีเมื่อกี้นี่ ซูอ่ะกำลังจะออกไปซื้อของหมู่โทรมาว่า อย่าฝ่าไปซื้อของ มาพี้ก่อนว่าซั่นว่า ฉันเจอเห็ดหลายแฮงว่าซั่นว่า มาเบิ่งมาซอยกันเก็บมาซอยกันเบิ่งดูว่าซั่นว่า ก็เลยอ่าจะฟ้าวไป เบิ่งดูมันสิหลายส่ำใดเสียงเว้าเหมือนตื่นเต้นมากเลย <laughs> สู้บ่ไปไสเลยบัดนี้ เนี่ยกำลังจะออกไปเดี๋ยวไปพ้อกันหม้อง อ่าเดี๋ยวไปพ้อกันตอนที่ว่าสุไปถึงเด้อค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันว่ามันสิมีเห็ดหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเพื่อนๆซูจะพาเพื่อนๆขึ้น ขับรถขึ้นเขาเด้อค่ะเนาะ มันเป็นเส้นทางแบบว่า อ่าบ้านคนน่ะค่ะ แต่ว่ามันมันจะขึ้นเขาไปเรื่อยๆ มันจะมีต้นสนหลายค่ะเพื่อนๆ You go. อืม Keep going straight, you know. You know the steep house just left, but you don't need to go. มีคนปั่นจักรยานค่ะเพื่อน โอ้ยเก่งขนาดเลย ขาเป็นมัดๆ ซูฮู้จักคนอยู่หม้องนี้เด้อค่ะตะกี้เคยมาเที่ยวบ้านเขาข้างซ้ายเนี่ยค่ะ Keep no no you keep straight straight yeah keep going อ่าเดี๋ยวกันเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวซูจะโทรหาหมู่ค่ะ เพื่อนๆซูมาถึงป่าเห็ดเลยเด้อค่ะซูตื่นเต้นมากเพราะบ่มีเวลาเฮ็ดวิดีโอ มันหลายแฮงหลายซูหายใจบ่ทันเลย <laughs> เพื่อนๆเบิ่งให้ซูเนี่ยมันคือเห็ดอีหยังล่ะเนี่ย เห็ดอะไรน้ำ
เห็ดไข่แม่มด
เขาบอกว่าเห็ดไข่แม่มดว่าซั่นว่าเพื่อนๆเบิ่งมันกินได้บ่มันคือเป็นตาย้านคักแท้ แต่ว่าซูบ่กล้าเก็บดอกเด้อค่ะซูแค่แบบศึกษาซื่อๆให้เบิ่งซื่อๆค่ะนี่ซูบ่เอามากินดอกแต่บางคนเขาบอกว่ามัน มันกินได้แต่ซูบ่เอาเด้อค่ะเนาะ เนี่ยซูเพิ่งมาค่ะเพื่อนๆนี่ ซูเพิ่งมาแล้วซูก็ อ่าได้หน่อยนึง ซูเก็บแบบว่าบ่ต้องบ่ตัดก้นเลยค่ะซูเด็ดเอาเด็ดเอาเลยย้านบ่ทันหมู่ค่ะเพื่อนๆนี่คือครั้งแรกเห็นบ่ปะ มีหมู่สองคนอยู่ทางพุ่นได้เต็มถุงล่ะ นี่เด้อค่ะ บ่รู้ว่ามันเป็นน่าจะเป็นปลาปลาสนเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นเห็ดผึ่งค่ะบ่รู้สายพันธุ์อีหยังเดี๋ยวสูจะให้เบิ่งทีหลังเด้อให้สูหาก่อนเด้อค่ะเพื่อน แป๊บนึง แล้วค่ะเพื่อนๆเบิ่งนี่สูมาสุ่มหาผู้เดียวหนูสูนี่ นี่เห็นค่ะค่ะเพื่อน นี่เดี๋ยวกำลังสิเด็ดเด้อค่ะนี่ ต้นน้อยๆนึง เดี๋ยวนี้อีกค่ะ อุ๊บได้ละนี่ อุ้ยสุ่มหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ยังบุกัดเขา นี่เด้อค่ะเพื่อน อุ้ยเบิ่ง อุ้ย เห็ดผึ่งเด้อค่ะเพื่อนนี่เห็นบ่ทุบรูพันธุ์ใดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนี่ แต่ละต้นสาดสู แม่งมากินแซวสะเลย อู้อันนี้ก็ ยังกินเพิ่นบุดนี่เอาแต่ยอดมัน โอ้ย สูบ่ตัดเด้อเดี๋ยวสูไปตัดอยู่บ้านสูบ่มีเวลาสูมาที่หลังเขา เขาได้กันเต็มแล้วเหลือสูผู้เดียวบ่ได้ มาบ่ถูกสถานที่ มีอีกบ่น้อเพื่อนๆ ซอยสูหานี่ เพื่อนๆทุกคนเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะสูย่างมาฮอดหม่องนี้เด้อค่ะ
โอ้ยเน่า
ก็มาเจอเห็ดผุ่มหนึ่งแต่สูบ่รู้ว่ามันคือเห็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ สูฮู้แต่เห็ดผึ่งอย่างเดียวสูเอาแต่เห็ดผึ่งสูเจอเห็ดอย่างอื่นสูบ่แตะเลยแต่ว่าสูเห็ดเห็นมันขึ้นเป็นพุ่มจังซี่ แล้วมันมีฮอยเจาะนำมีแนวกินนำแสดงว่าเห็ดอันนี้มันต้องกินได้แม่นบ่คะเพื่อนแต่ว่าบ่กล้าเสี่ยงดอกจะให้เพิ่น
เออข้าแต่ว่าอยู่นั่นแหละหนูเก็บก่อนเด้อ
<laughs> เพื่อนบอกว่าเก็บก่อนเด้อ อ่า มันหลายแฮงค่ะมันขึ้นเป็นพุ่มเลยให้เพื่อนๆเบิ่ง
โอ้ยพี่บักหลายบักหลาย
ว่ามันคือเห็ดอีหยัง เนาะค่ะเนาะเพื่อเพื่อนๆจะได้มีความคิดเห็นว่าเอออันไหนมันกินได้กินบ่ได้จะได้ฮู้กันมารอบหลังสูจะได้มา มาเบิ่งว่ามันกินได้บ่ จะได้มาเอาเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะหมู่ก้มเก็บก่อนไปก่อนเด้อเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวบ่ทันเขา บ่
หาเบิ่งดีๆหาเบิ่งดี
เบิ่งค่ะเพื่อนๆอ่ะเปิดถุงให้เพื่อนๆเขาเบิ่งดู
เออ
เบิ่งค่ะเพื่อนๆ
ที่ยังกัดดัก
หลายบ่ เบิ่นน่ะยุงกัดดากเพิ่นว่า <laughs> หม้องนี้คือยุงหลายคักแท้
โอ้ เชียมาหาเบิ่งเลยค่ะดิ
ไปเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวสูจะหาก่อนหม้องนี้มันจะมีบ่
หาเบิ่ง ดอกหนูเอาทิมนะพี่สูอยากเอาอ่ะ
ได้
พี่
ได้
ไอ้ยัยอยาก
อุ้ยพอ
เอาเก็บเอา พี่
เขาเห็นแต่เงาเฮากับพ่อ
พี่นี่ นี่เต็มอยู่นี่ดอกเก็บเอา
แบบนี้บ่
ถ้าสิเอาไปอันนั้นนะเฮ็ดหัวเสือนะ
เอาไปเฮ็ดเสื้อมันแม่นอยู่เอาไปเฮ็ดเสื้อเอาอยู่ไปแยกไว้
เต็มอยู่นี่นี่
บ่บ่เอาหลายปานนั้นเอาแค่ เฮ้ยแค่ดอกนึงนี่
เออนั่นแหละ หาไป หาที่ไหน
ได้
โอ้ย หามึงเลย ล่มตายซะนะ
ขยันหาพ่อพอท่านเธอไง
โอ้ย
โอ้ยมาสันว่า เนี่ยบัดยามหาอีหลีก็บ่ได้เด้บัดที่นี่ ฉันจะเป็นคนตาบ่ค่อยดีนี่สิ เอาเนาอีกแล้ว นายเด้
อุ้ยนี่เห็ดอีหยังบุบ่บ่เก็บ
เออไปเบิ่งแหน่มัน
โอ้ยแต่พี่เจเรากินได้แล้วว่าแซ่บอันเนี้ย
อันไหน
แต่หนูบ่กิน นี่ดอกสีม่วงนี่หนูเตะ
เราก็เก่งแท้
หนูเตะแล้วแต่ว่า เราว่ากินได้แต่หนูบ่กล้ากิน
บ่
อืมเพราะหนูบ่ค่อยกิน
คันบ่กล้าเฮาจะไปเสี่ยงเถอะ
แล้วมันมีหลายชนิดไงเดี๋ยวเฮาย่านบ่เก็บบ่ถือชนิดมันน่ะ
เฮาบ่แม่นเซียนเนาะเขาเซียนแล้วเขาฮู้เบิดไอ้เจ๊เขาศึกษามาเขาฮู้เบิด
เจแล้ว แม่น
เฮานี่มันเอาแต่ที่เฮาฮู้ดีกว่าแค่นี้เฮาฮู้เลยว่าดอกใดกินได้
เออหนูกินอันพ่อหนูกินแล้วหนูบ่ตายหนูก็กินแค่หนูที่หนูเคยกินพุ่นน่ะเพิ่นเงียบเก็บพุ่นน่ะเฮ้ย กูละนายคนเด้
<laughs> บ่มันสุ่มพอดีบ่ไปเก็บไว้บ่ไปไปกันมันก็หาเจอบ่ เนี่ยแถวๆนี้อ้ำโอ้นี่ดอกนึงอันนี้มาเอานี่ดอกบักใหญ่นึงนี่นี่
ไหนดูมีดอกไง เดี๋ยวแม่มันบ่เห็น อ้าวเลยดอกบักใหญ่ ได้ได้ได้
เพื่อนๆเบิ่งพุ่นน่ะ เต็มเลยโอ้ยสุหอนหลาย <laughs> เหงื่อออกเลยเนี่ย
ยุ่งหลายเถียงมาบ่ได้เลยจังซี่
อ่ะอุ๊ย ใส่ผิดทางเธอ <laughs> ใส่ก็เห็ดไอ้ที่ว่ามันอันนั้นเว้ย เนี่ย ใส่ผิดทาง โอ้ยนายเด้
อุ้ย คุณลาเวนเดอร์
แม่นบ่เธอสวยบ่
เขากวาง ดูบางเขากวางเป็นบ่คุณ
ได
อยู่ในป่าพุ่น ในป่าที่อยู่
กินน้ำบ่เธอ
โอ้หนูอยู่ในรถคุณน่ะขนมพ่อ
โอ้ยเพื่อนๆเบิ่ง มัดผมขึ้นเพราะว่ามันร้อนแห้งหลาย
พ่อโลด ม่วนขึ้นหนูนี่
ม่วนเอาดอกเพื่อนๆเอ้ย คันเจอสุ่มมันน่ะค่ะเพื่อนสุ่มมันแบบเอ่อ พอดีพอดีอ่ะ เอ้ยแบบเจอสุ่มมันมันก็สิไปอยู่กันเป็นกระจุกอยู่แหมเพื่อนๆ ดีใจหลายได้เก็บเห็ด เทื่อแรก โอ้ยร้อนร้อนร้อนเพื่อนๆเอ้ย กินน้ำก่อน สู้บ่ได้ตัดก้นมันเลยค่ะเพื่อนๆเพราะอีหยังเพราะว่า ย่านบ่ทันเขา มาที่หลังเขาเขามาเก็บเอาเก็บเอาเจ้าของมาที่หลังเขาบ่ได้อีหยังเลย เดี๋ยวซูจะต้องฝ่าไปหาก่อนเด้อเดี๋ยวเจอ หลายๆซูจะให้เบิ่งค่ะ นี่เด้อค่ะเพื่อนๆบ่ได้ตัดก้นมันเลยฝ่าวหลายเดี๋ยวจะไปตัดที่หลังนี่ค่ะ คุณน่ะเบิ่งดอก แล้วก็นี่อันนี้ของโม มันตัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าของซูยังไม่ได้ตัดเลยนี่เอามาไว้ในรถก่อนเนี่ยซ้ำนี่กำลังพอดีเนาะค่ะเพื่อนๆเบิ่งงามงาม ดอกเขาเนี่ยเขาเกิดเป็นผุ่มๆอยู่ เห็ดผึ่งบ่รู้สายพันธุ์อีหยังเนาะค่ะเนาะโอ้ยเต็มเลยบ่ได้ตัดต้องไปนั่งตัดอีก เบิ่งพุ่นน่ะ สะออนหลาย
ไปพาไปมองไหม
เดี๋ยวสิไปต่อ ไปเพื่อนๆเอ้ยจะพาไปหาเห็ดอีก
พี่หมา
ย่างจนเมื่อยกินขนมก่อนนี่ พุ่นน่ะ ว่าจะไปช้อปปิ้งก็บ่ไปซ้ำเขาโทรมาหาเห็ดว่าซั่นทิ้งถุงเบิดทุกอย่าง แล่นว่าซั่นตาเหลือกตาหล่นมา <laughs> ได้ครึ่งถุงเพื่อนๆ ก็สิไปหากันต่อเนาะ แต่มันต้องย่างเข้าไปข้างใน เพราะว่าหมู่บอกว่า เขาเข้ามาหามันได้ มีแต่ไอ้ดอกตุ่มๆงามๆทั้งนั้นเลย โอ้ยเมื่อยเพื่อนๆเลย หาเห็ดมันไม่หาง่ายๆเด้ กางเกงขาดเป็นตัวหนึ่งรองเท้าพังไป <laughs> โดนน้ำเกาะ
โอ้ สดชื่น
หาเห็ดครั้งแรก ครั้งที่สอง ครั้งแรก เอ่อ สองปีที่ผ่านมา ได้อยู่ประมาณสองสามดอกปีแรก ปีนี้
มันเฮ็ดหลายนะพี่เนี่ย คือว่าเรารู้ป่าวะ
อืม ได้หลายเติบอยู่ ไปเจอหม่องมัน
เราเจอบ่ บ่ เราหามันบ่เจอเนาะตอนแรก
อืม
พากันไปหาแต่หม้องเดียวเดียว
เดี๋ยวฮอดหม้องจั่งสิให้เบิ่งได้ว่ามันมีบ่เพื่อนๆเนาะ เสี่ยงเบิ่ง เพื่อนๆเอ้ย ย่างไปย่างมามาเจอไอ้ต้น อ่า บลูเบอร์รี่เด้อค่ะเพื่อนๆเบิ่ง เบิ่งแหมบ่อยากจะเชื่อเนี่ย สู้เห็นเขาเก็บกันสู้สะออนเนี่ย สู้ก็ตามหาบ่ต้องโดนผลสุดท้ายก็ได้มาพ้อแล้วฮู้หม้องแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เบิ่งนี่ หวานด้วยค่ะเพื่อนๆลูกมันบ่ใหญ่เด้อค่ะ เพราะว่าเบิ่งพุ่นน่ะ เนี่ย ไหนล่ะ อือ ป๊าดเบิ่งพุ่นน่ะ เขามาเอาไปกินเบิดแล้วเพื่อนๆเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะสะออน อืม มาบ่ทันเขา บ่เป็นหยัง เนี่ย เห็นบ่คะเพื่อนนี่ อืมหวานอยู่นะ ไปน่ะหมู่บ่ท่าแล้วเนี่ย อืม โอ้ย นึกว่าแต่สิมีอยู่ประเทศอื่นประเทศนี้ก็มีกันตัวนี้เต็มเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บลูเบอร์รี่ป่า พุ่นย่างบ่ท่ากันเลย ย่างขากะเพะกะเพะ <laughs> จะเอาไม้กันเท้าให้ดอก เนี่ยขนาดขากะเพะกะเพะก็ย่างบ่ท่ากันเลยอ่ะงึดแฮง เดี๋ยวได้เฮ็ดบัดทีนี้ขาก็หายเจ็บเด้อค่ะเพื่อนๆถ้าเบิ่งเด้อนี่ <laughs>
ฟ้าว
โอ้ยย่างขึ้นเขากันเด้อเพื่อนๆเอ้ย
หา หาน้อยน้อยก็
โอ้ยย่างแค่นี้ก็เมื่อย <laughs> สิมีให้บ่เนาะเพื่อนๆเหมือนเสี่ยงโชคเอาเลยเด้อนี่ หวังขอให้มันมีเถอะ ก็มีคนมาย่างอยู่เด้อค่ะ โอ้ย มันเป็นไต่ต้นสนเนาะค่ะเนาะสนต้นบักใหญ่นึงคิดว่าน่าจะมีนะ
นี่ละป้านี่ละหาโลด
อ้าว เดี๋ยวไปหาก่อนเด้อค่ะ ถ้าได้ก็สิให้เบิ่งนำ ได้อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เขาจะหายากมากป่านี่ แบบอยู่ห่างๆย่างไปเรื่อยๆก็จังสิพ้อดอกนึง ย่างไปเรื่อยๆก็จังสิพ้อดอกนึงค่ะนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นบ่ มาเด้อค่ะเดี๋ยวสุจะถอนให้เบิ่ง เห็ดป่านี่เขาจะแบบ เนื้อแน่นมาก นี่ เนื้อเขาจะแน่นมากแล้วก็ อ่า เดี๋ยวเด้อค่ะ โอ้เห็นบ่ค่ะเพื่อน กว่าสิได้เขาด่างเบิด ได้ดอกหนึงอยู่ เดี๋ยวสิหาไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าอีหยังบุแทะมันเต็มเลยแต่ละต้นสาดเบิ่งพุ่นนะ อืออ้าวอ้าวอ้าวอุ้ยน้ำปัก เดี๋ยวจะดึงออกให้เบิ่งด้วยค่ะเพื่อนดอกใหญ่ใหญ่ นี่ นี่ค่ะเพื่อน ดอกใหญ่มากเลย เอาอยู่ค่ะ มาบ่ทันเขามีแต่แนวมากินเต็มเลย เดี๋ยวใส่ถุงก่อน อืมเบิ่งพุ่นนะ กว่าจะหาได้แต่ละดอกเพื่อนๆเอ้ยมันบ่หาได้ง่ายๆได้หม่องนี้มัน หม่องนี้มันไอ้ หญ้ามันรก เฮ็ดหยังน้อค่ะพี่น้องเอ้ย คือแดงเป็นตาย้านแท้ล่ะ
ตีนถีบสิ
เนี่ยเดี๋ยวจะเคลียร์ให้เบิ่งเด้อค่ะเพื่อน บ่กล้าจับแหม ย้านเป็นเห็ดเบื่อ เนี่ย อุ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ
โอ้ยหลายอย่างสุด
อืมคิดว่ากินบ่ได้ดอกบ่มีอิหยังมาเจาะเลยเพื่อนๆเบิ่งนี่ อุ้ยเนื้อแน่นมากเลยอะ แต่ย้านเนาะ บ่กล้าแตะเลย เฮ็ดหยังน้อค่ะเพื่อนๆนี่มันขึ้นแบบนี้แหมบอกสูแน่ พี่ลาตีน่ะ บอกสูได้เด้อค่ะมันขึ้นหลายแห้งเนี่ย
มีคนมายางอยู่นี่ห้อยเตะ
เห็นบ่ค่ะนี่ สูอยากจะฮู้ว่ามันเฮ็ดอีหยังสูอยากฮู้ว่ามันกินได้บ่นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะพี่ลาตีเบิ่งให้แน่พุ่นน่ะอันใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นบ่มันหล่นเห็นบ่นี่ ผมใหญ่นึงน่ะ ปื๊ดเนื้อแน่นมากเลยอ่ะ พี่มันขึ้นเต็มเลย บอกในเด้อค่ะว่ามันกินได้บ่คัน สูยังบ่ทันกล้าจับถ้ามันกินได้สูจะได้ฮู้จะได้มาเอา <laughs>